สวัสดีค่ะหมู่หมู่พวกพวกมาเจอกับพี่กุ้งคนเก่าได้จ้ามื้อนี้วันจันทร์ค่ะ เป็นหยังพี่กุ้งคือบ่ได้ไปเฮ็ดงานว่าติวันจันทร์ พี่กุ้งได้หยุดจ้าสองอาทิตย์ เจ้านายให้หยุดฟรีสองอาทิตย์ เพิ่นบอกว่า you working hard you can have furlough for two weeks เพิ่นว่าจั่งซั้นนะจ้าโอ้ยพี่กุ้งก็ดีใจเด้ดีใจหลาย <laughs> ได้หยุดอยู่บ้านแต่ก็บ่ดีอีกอย่างหนึ่งเด้อค่ะเด้อ หยุดอยู่บ้านไปไสบ่ได้ ก็คือรถพี่กุ้งเสียค่ะ เสียตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วก็เลยไปไสบ่ได้แต่พี่กุ้งก็ได้ซื้อของที่จะไปแคมปิ้งเนาะค่ะ จะไปเที่ยวเรียบร้อยแล้ว ถ้าจะเอารถไปซ่อมวันอังคารนี่จ้า บ่รู้ซ่อมได้บ่ได้เพราะว่าหาหม้องซ่อมบ่ได้เลย เต็มทุกหม้องเขาบอก ถ้าซ่อมบ่ได้รถพี่กุ้งก็ต้องไปที่ศูนย์ใหญ่อยู่แคมบริดจ์เนาะจ้ะ และเจ้าของก็สิต้อง เดือนหน้าจั่งสิได้รถเพิ่นว่าเจ้าของโอ้จักสิเฮ็ดจั่งใด มื้อซุมื้อนี้ก็มีแต่หมู่มารับ แล้วก็มาส่งไปเฮ็ดงาน พอดีหมอโจได้หยุดสองอาทิตย์ก็ยังบ่มีรถขี่ไปเที่ยวอีกบ่ได้มีรถขี่ไปหาหมู่อีก ค่ะ แต่ก็ดีอีกอย่างหนึ่งบ่ได้ไปไสอยู่บ้าน พี่กุ้งได้ล้างเรือนหมดบ้านเลยจ้ะล้างข้างนอกข้างในประตูหน้าต่างเช็ดเบิด สุดยอดเลยจ้ะเรือนพี่กุ้งใหม่เอี่ยมอ่องเลยบัดนี้ข้างนอกเลยจ้ะบ่แม่นข้างใน <laughs> ข้างในเก็บเท่าใดก็บ่พ้นเพราะว่าลูกเนาะจ้ะ อืม ทุกคน ค่ะ งานพี่กุ้ง งานใหม่กับงานเก่าดีจั่งใดเนาะค่ะ งานเก่า ก็ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือบ่แม่นงานที่หนัก งานใหม่ ก็หนักอยู่ค่ะหนักนิดนึงก็บ่หลายส่ำใด ค่ะ แต่สวัสดิการ งานใหม่ดีกว่า งานเก่าค่ะ พี่กุ้งทำงานอยู่แค่ถ้าผู้ใดยังบ่รู้เนาะเมื่อก่อน ทำความสะอาดอยู่แค่ แต่ตอนนี้พี่กุ้งมาทำความสะอาดอยู่ที่โรงเรียนค่ะ จากเป็นนางพยาบาล มาเป็นคุณครูค่ะตอนนี้ <laughs> เป็นครูล้างห้องน้ำจ้า ดูแลเด็กน้อย เมื่อก่อนดูแลผู้เฒ่าบัดนี้ก็ดูแลเด็กน้อยนะคะตัวน้อยๆค่ะปห้าปหกจั่งซั้นปสี่ปห้าปหกเออนั่นแหละ ประมาณนั้นค่ะ ค่ะ พี่กุ้งทำงานใหม่ได้จ้า ได้ เงินเดือน เดือนละพันกว่าค่ะ พี่กุ้งทำงานอยู่ทำงาน หม้องเก่า ได้เงินเดือนเดือนละเก้าร้อยกว่าค่ะ คือทิปนี่คือเว้าถึงเงินอังกฤษเด้อจ้ะบ่แม่นเว้าถึงเงินไทยเนาะค่ะเนาะ ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าพี่กุ้งได้เงินเดือนเท่าใด แต่บ่รู้ว่าพี่กุ้ง เงินขึ้นเงินลงเนาะค่ะก็คือเงินอังกฤษเงินไทยได้พันกว่าพันหนึ่งกว่าๆเนาะจ้ะกะทุกคนอยากรู้ก็ไปคูณเอากันแล้วกันนะคะเป็นเงินไทยสิประมาณเท่าใดประมาณเท่านั้นเท่านี้เนาะจ้ะพี่กุ้งก็ทำงานจากหกโมงเช้าไปถึงเที่ยงหลังจากนั้นก็หยุดยาวไปถึงฮอดแต่พี่กุ้งจะตื่นทุกโมงถึงตีห้าแต่เช้าไปทำงานพูดว่าพี่กุ้งก็จะบ่มีเวลาแต่งหน้าก็สิไปหน้าสดๆแบบนี้เลยเด้อค่ะหน้าสดๆแบบนี้ถ้าพี่กุ้งไปเด้อค่ะทุกคนพี่กุ้งก็บ่มีอิหยังหลายมื้อนี้สิมาเว้าเรื่องที่ทำงานเก่ากับทำงานใหม่เท่านั้นล่ะค่ะว่ามันดีจั่งใดแต่เจ้าของก็คิดฮอดผู้เฒ่าอยู่คือเก่าอยากจะไปเยี่ยมผู้เฒ่ายังบ่ได้ไปเยี่ยมผู้เฒ่าเลยผู้ที่เจ้าของอยากจะไปเยี่ยมเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นก็ได้เสียชีวิตแล้วจ้ะเสียชีวิตบ่โดนนี่เพราะว่าพี่กุ้งคิดว่าโอ้พี่กุ้งจะไปหาเพิ่นเนาะจะไปเยี่ยมหาเพิ่นเนาะแล้วพี่กุ้งก็บ่ได้ไปผลสุดท้ายเพิ่นย่างเนาะจ้ะบ่มีคนดูแลเพิ่นโดยที่แบบว่าห้องเพิ่นอยู่ไกลกว่าหมู่แล้วเพิ่นล้มเพิ่นล้มแล้วเพิ่นก็เลยหัวฟาดพื้นก็เลยได้เสียไปค่ะพี่กุ้งก็เลยรู้สึกว่าบ่ค่อยมีจิตใจที่ดีเท่าใดเนาะค่ะและพี่กุ้งก็สิโชว์ผ้าอันหนึ่งเนาะค่ะเพิ่นได้ถักไว้พี่กุ้งก่อนเพิ่นสิเสียชีวิตผู้เฒ่าเดี๋ยวพี่กุ้งเอาก่อนแป๊บหนึ่งค่ะเพิ่นถักไว้ให้พี่กุ้งสองผืนผืนหนึ่งเป็นสีชมพูพี่กุ้งได้ให้ให้ลูกสาวไปแล้วผืนนี้จ้ะเพิ่นถักถักด้วยมือมือของเพิ่นเลยจ้ะเพิ่นถักให้พี่กุ้งอืมพี่กุ้งก็เลยคิดว่าพี่กุ้งจะต้องไปเยี่ยมผู้เฒ่าเร็วๆนี้ถ้าบ่ไปนี่พี่กุ้งก็คือสิบ่เห็นเพิ่นผู้ที่พี่กุ้งดูแลเพิ่นมาตั้งหกปีจ้ะทุกคนจั่งซี้ล่ะเฮาอยู่นำเพิ่นเฮาก็คิดฮอดเพิ่นอยากไปหาเพิ่นยังพอดีมันติดโควิดเฮาออกมาแล้วเฮาบ่สามารถเข้าไปได้เฮาจะต้องไปบุกเพื่อที่จะไปเยี่ยมเพิ่นเนาะจ้ะเพราะว่าเฮาก็บ่แม่นญาติพี่น้องเพิ่นแต่ว่าเฮาก็อยากไปเยี่ยมเพิ่นคิดว่าพี่กุ้งมื้อนี้ถ้าพี่กุ้งคิดว่าอาจจะโทรศัพท์ไปขอเยี่ยมเพิ่นเนาะค่ะเนาะคนแก่คิดฮอดเพิ่นหลายอยากก็ไปเยี่ยมแฮงแฮงอืมจะนั่งรถเมล์ไปก็สิไปดอกเพราะว่ามีเวลาช่วงนี้นั่นบ่ต้องนั่งรถ ยนต์ไปดอกนั่งรถเมล์ไปก็ได้ค่ะ ทุกคนค่ะดู ถักมือแล้วนั่งถักเบิดมื้อเบิดเงิน ส่วนมากพี่กุ้งจะเป็นคนที่แบบว่าย่าง ย่างบ่หยุดค่ะ building ใหญ่ๆพี่กุ้งสิย่างไปจนสุดกลับมาย่างจนสุดกลับมาสิเลี้ยวเลี้ยวมือหั่นล่ะ เออ แค่บางคนเขาบ่ได้ย่างไปเลยค่ะหมดมื้อหั้งเทื่อเขาก็บ่ย่างไปพี่กุ้งก็เลยคิดว่าเพิ่นล้มหั่นเพราะว่าเพิ่นอยากจะเอาอิหยังสักอย่างหนึ่งแล้วบ่มีผู้ใดช่วยเพิ่น แล้วห้องเพิ่นบ่มีบ่มี emergency เอ่อ ring แบบว่าเขาเอิ้นหยังล่ะสายที่เราจะต้อง ring กดนะคะ emergency นะเพราะว่าห้องเรามันเสียเนาะค่ะถ้ามีคนย่างไปเบิ่งดู๋ๆก็เลาก็คือสิบ่เป็นหยังเจ้าของบัด บ่ได้บ่ได้ไปเฮ็ดงานอยู่หั้นแล้วย่าง เพราะว่าจะไปไปส่องเบิ่งเลาอยู่เรื่อยเพราะว่าห้องเลาอยู่สุดหมู่ ค่ะ ทุกคน เว้ามาแล้วก็คิดฮอดผู้เฒ่า <laughs> คิดฮอดแม่เจ้าของนำโควิดก็เป็นจั่งซั้นล่ะ อืม สิ่งที่เรา บ่คาดบ่ฝันเนาะจ้ะว่า บ่เร็วบ่ช้าว่ายามใดเพิ่นสิไปเราต้อง บุกไปหาผู้เฒ่าค่ะคลิปนี้แค่นี้เด้อค่ะ มาจ่มจ่มว่าคิดฮอดผู้เฒ่าอยู่ที่ทำงานเก่าแหน่ เว้าเรื่อง งานใหม่กับงานเก่าแหน่เนาะค่ะขอบคุณค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่กุ้งนี่เด้ออย่าลืมกดกระดิ่งเด้อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่กุ้งค่ะบ๊ายบายค่ะ